โอเคนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องกล่าวสวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆท่านแขกผู้มีเกียรติทางที่นี่ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทางบ้านด้วยนะครับ ก็ ผมมาเป็นคนเปิดคนแรกเลยกับหัวเรื่องที่ไม่รู้จะใหม่สำหรับหลายๆคนหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้จะชวนมาทำความรู้จักวัดกับหัวข้อรู้จักวัดถอดรหัสกรุงเทพ ผมเชื่อว่าถ้าเราพูดถึง <coughs> ศาสนสถานไม่ว่าศาสนาไหนก็ตามจะพุทธจะคริสต์อิสลาม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีรหัสซ่อนอยู่ภายในวัดเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ รหัสอาจจะเห็นได้ชัดหรือเห็นไม่ชัดก็ได้ ถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกถึงหนังก็ได้ครับ หนังของโรเบิร์ตแลงดอนที่เป็นผลงานของแดนบราวน์ไม่ว่าจะเป็นรหัสลับดาวินชีเทวากับซาตาน เหล่านี้แสดงให้เห็นแล้วครับว่าในศาสนสถานในศาสนาไหนๆก็ตามเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความจริงที่ซ่อนอยู่ มีรหัสที่ซ่อนอยู่ภายในสิ่งที่เราเห็นด้วยตาอยู่แล้วนะครับ และวัดก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ถ้าจะถอดทุกรหัสในวัดในกรุงเทพมหานครเนี่ยคงจะไม่ไหว เพราะว่าแต่ละวัดก็มีรหัสของตัวเอง วันนี้ก็เลยจะชวนมาคุยแค่เรื่องเดียวก็คือ ผมจะชวนมาดูว่ามันมีรหัสอะไรบ้างที่ซ่อนอยู่ในวัดยุคแรกสร้างกรุง นะครับ เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่ากรุงเทพมหานครนั้นสร้างขึ้นมาเป็นเมืองหลวงแห่งล่าสุด ก่อนหน้านี้ก็จะมีเมืองหลวงสำคัญอย่างกรุงศรีอยุธยาที่ดำรงความเป็นเมืองหลวงมากว่า 417 ปี ในช่วงเวลายิ่งใหญ่ 400 กว่าปีเนี่ย มันทำให้คนในสมัยต้นกรุงที่เพิ่งมาสร้างเมืองใหม่เนี่ยโหยหาความรุ่งเรือง ความเจริญในสมัยก่อน ดังนั้นสิ่งที่เขาสามารถทำได้คืออะไร สิ่งที่เขาสามารถทำได้ก็คือการพยายามสร้างกรุงเทพ ให้มีองค์ประกอบ มีลักษณะบางอย่างที่สะท้อนถึงความเป็นกรุงศรีอยุธยาอยู่นะครับ ซึ่งจริงๆมีหลายประเด็นนะฮะซ่อนอยู่ภายในประเด็นเหล่านี้แหละผมถึงได้ตีหัวข้อแรกก็คือ เมืองกรุงเทพจำลองกรุงศรีอยุธยานะครับ อย่างแรกเลยแน่นอนว่า อยุธยาเนี่ยเรามีวัดพระศรีสรรเพชญเป็นวัดสำคัญประจำพระบรมมหาราชวังใช่ไหมครับ แน่นอนว่ากรุงเทพเราก็มีเหมือนกันทางด้านฟากโน้นก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว แม้ว่าชื่อจะต่างกัน แต่สถานะของทั้งสองวัดเหมือนกันนะครับ ก็คือต่างเป็นวัดประจำพระราชวังทั้งคู่ ไม่เพียงเท่านั้นนะฮะเรามีอีกหลายวัดที่จำลองเรื่องราวเหล่านี้ผมยกตัวอย่างมาทั้งหมด8ที่นะครับเราผ่านวัดพระแก้วไปแล้วถัดมาเนี่ย กรุงเทพมหานครเรามีพระปรางวัดอรุณอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นพระปรางเด่นสูงใหญ่เป็นแลนด์มาร์คของเมืองบางกอกในสมัยก่อนที่เวลาใครล่องเรือผ่านมาจากปากแม่น้ำเข้ามาเมื่อเห็นพระปรางวัดอรุณแล้วก็เปรียบเสมือนว่าคุณได้เดินทางมาถึงเมืองบางกอกแล้วนั่นเอง ลองคิดดีๆนะครับ ในอยุธยาเนี่ยมีวัดที่มีลักษณะและมีคุณสมบัติแบบนี้อยู่วัดหนึ่ง ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักครับกับวัดชัยวัฒนารามพระปรางองค์ใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นกันนะครับซึ่ง ทั้งสองวัด ต่างก็มีพระปรางเป็นประธานมีแผนผังที่จำลองความเป็นศูนย์กลางจักรวาลเหมือนกันนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับใกล้ๆกับวัดอรุณจะมีอีกวัดหนึ่งก็คือหลวงพ่อโตวัดกัลยาณมิตรถ้าเรานึกดีๆเนี่ยในอยุธยาแม้ว่าจะไม่ได้ใกล้กับวัดชัยแต่อยุธยาเองก็มีหลวงพ่อโตเหมือนกันใช่ไหมครับกับหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง นะครับทั้งสองวัดต่างก็เป็นวัดริมน้ำเหมือนกันมีหลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่เหมือนกันเลยที่สำคัญไปมากกว่านั้นทั้งสององค์มีชื่อเดียวกัน ก็คือพระพุทธไตรรัตนนายก ซึ่งตั้งโดยรัชกาลที่4นะครับน่าสนใจมากว่ารัชกาลที่4เลือกที่จะตั้งชื่อของพระพุทธรูปสององค์ในชื่อเดียวกันกับพระพุทธรูปที่มีสถานะและเงื่อนไขตรงกัน ออกมานอกเมืองสักหน่อยครับ กรุงเทพมหานครเราจะมีอยู่วัดหนึ่งนอกเมืองเราจะมีภูเขาทองใช่ไหมครับอยุธยาเองก็มีภูเขาทองกรุงเทพก็มีเหมือนกันถูกไหมฮะกับภูเขาทองวัดสะเกษ ทั้งสององค์ต่างเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่อยู่นอกเมืองเหมือนกันโอเคละกรณีของวัดสะเกษเนี่ยมันผ่านการบูรณะปฏิสังขรณ์ในรุ่นหลังแล้วมันเลยกลายเป็นเหมือนภูเขาที่มีเจดีย์ข้างบนแต่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยตัวของพระปรางวัดอรุณเองเนี่ยมีความตั้งใจที่จะสร้างเป็นพระปรางเอาไม่ใช่ขออภัยวัดสะเกษภูเขาทองเนี่ยมีความตั้งใจจะสร้างเป็นพระปรางขนาดใหญ่อยู่แล้วเพียงแต่โปรเจกต์ไม่สำเร็จ นะฮะแต่เราก็จะเห็นว่าเรามีภูเขาทองอยู่นอกเมืองอยุธยาเองก็มีภูเขาทองอยู่นอกเมืองเหมือนกันเห็นไหมฮะผมพูดมา4วัดเนี่ย แม้ว่าชื่อจะต่างกันแต่ทั้ง4วัดต่างก็มีคุณสมบัติเหมือนกันเห็นไหมฮะ มีเงื่อนไขมีคุณลักษณะบางอย่างคล้ายกัน นะฮะอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ใกล้ๆกับวัดพระศรีสรรเพชญเราจะมีวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่คือหลวงพ่อมงคลบพิตรใช่ไหมครับ กรุงเทพเราในพื้นที่ด้านในเองก็มีวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่เหมือนกัน แน่นอนว่าผมกำลังพูดถึงพระศรีศากยมุนีหรือหลวงพ่อโตวัดสุทัศน์ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยวัดนี้เป็นวัดก็จริงแต่ว่าในระยะแรกเนี่ยสถานที่แห่งนั้นสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นหอพระ ไม่ได้ต่างอะไรกับหลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับตรงนั้นไม่ใช่วัดนะฮะหลายคนมักจะเข้าใจผิดว่าหลวงพ่อมงคลบพิตรเนี่ยอยู่ในวัดชื่อวัดมงคลบพิตรแต่จริงๆแล้วตรงนั้นเป็นแค่หอพระเฉยๆสถานะเดียวกันก็เกิดขึ้นกับหลวงพ่อโตของวัดสุทัศน์ในระยะแรกเช่นกัน อันนี้แค่คุณสมบัติเหมือนคราวนี้มาดูชื่อเหมือนกันบ้าง อยุธยากับกรุงเทพเนี่ยจะมีวัดอยู่3แห่ง ที่มีชื่อเหมือนกันนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างประกอบด้วยวัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ และวัดราชประดิษฐ์ แม้ว่าในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยทั้ง3วัดจะสร้างไม่พร้อมกัน วัดมหาธาตุสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1เช่นเดียวกันกับวัดราชบูรณะ แต่วัดราชประดิษฐานเนี่ยกว่าจะสร้างเนี่ยก็ปาเข้าไปรัชกาลที่4แล้วเราจะเห็นว่าแม้กาลเวลาจะล่วงเลยมาจนถึงสมัยรัชกาลที่4เนี่ยแต่ความคิดความอ่านในเรื่องของการจะต้องมีวัดสำคัญประจำเมืองทั้ง3วัดเนี่ยก็ยังคงสืบทอดผ่านเวลา ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1ผ่านรัชกาลที่2ผ่านรัชกาลที่3เรื่อยมาจนถึงสมัยรัชกาลที่4นะครับ แต่ครับแต่ ขออภัยฮะ เราไม่ได้จำลองทุกอย่างของอยุธยามานะครับแม้ว่าคอนเซปต์ของความเป็นเมืองความมีสถานที่บางแห่งที่คล้ายกันจะจำลองความเป็นอยุธยามาก็ตาม แต่ว่าเราไม่สามารถเอาอยุธยามาทั้งหมดได้ เพราะความพ่ายแพ้ต่อพม่าทั้งปีพุทธศักราช 2112 แล้วก็ 2310 ทำให้ความคิด ของผู้คนโดยเฉพาะชนชั้นสูงในสมัยต้นรัตนโกสินทร์เปลี่ยนไป การที่จะใช้คุณสมบัติบางอย่างของสิ่งที่มีอยู่แต่เดิมเนี่ยมันอาจจะไม่ work แล้วในสมัยหลังดังนั้นความเปลี่ยนแปลงอย่างแรกจึงเกิดขึ้นซึ่งผมทำให้ดูอยู่ข้างหลัง ก็คือเรื่องของ การเปลี่ยนเมื่อพระนารายณ์เปลี่ยนเป็นพระอินทร์ ทั้งสององค์ต่างเป็นเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหมือนกัน เป็นเทพเจ้าในศาสนาที่มีต้นกำเนิดในศาสนาฮินดูเหมือนกัน แต่ผมกำลังจะพูดถึงพระอินทร์ในเวอร์ชั่นของพุทธศาสนาไม่ใช่ฮินดูนะครับ ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า คุณสมบัติสำคัญของพระอินทร์ในเวอร์ชั่นที่เป็นพุทธศาสนาเนี่ยก็คือสถานะก่อนที่ท่านจะเป็นพระอินทร์ พระนารายณ์เนี่ยถือกำเนิดขึ้นมาแล้วเป็นเทพเลยแต่พระอินทร์ไม่ใช่ พระอินทร์ในระยะแรกตามความเชื่อของศาสนาพุทธจะกล่าวว่า พระอินทร์เดิมมีชื่อว่ามาคะมานพเป็นคนธรรมดา แต่เขาสั่งสมบุญบารมีสร้างศาลาสร้างคุณประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างมากจนในที่สุดเมื่อเขาตายไปเขาก็ได้กลายเป็นพระอินทร์ รู้สึกไหมครับว่ามันมีกิมมิคบางอย่างคล้ายกับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่1พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชไม่ได้เป็นเชื้อพระวงศ์มาก่อน ท่านดำรงสถานะเป็นคนธรรมดาเป็นแม่ทัพก็จริงแต่ก็ไม่ได้เป็นเชื้อพระวงศ์ที่สืบสายตระกูลมาจากกษัตริย์ในสมัยอยุธยา ดังนั้นการที่คนในสมัยต้นกรุงโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัชกาลที่1ทรงเลือกพระอินทร์ขึ้นมาเป็นเทพเจ้าองค์สำคัญของกรุงเทพมหานครจึงสอดรับกันพอดี กับการที่ท่านเป็นคนธรรมดาแล้วขึ้นเป็นกษัตริย์ก็เปรียบเสมือน พระอินทร์ที่แต่เดิมเป็นคนธรรมดายกสถานะขึ้นเป็นพระอินทร์นะครับดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมตราสัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานครจึงใช้รูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ เอาเข้าจริงๆแล้วในชื่อของกรุงเทพมหานครเองก็มีความเกี่ยวข้องกับพระอินทร์นะฮะ คำบรรยายเมืองกรุงเทพมหานครอันยาวเหยียดเนี่ย ในหลายๆคำสะท้อนความเป็นเมืองของพระอินทร์อยู่ในนั้น อย่างที่เรานึกง่ายๆเลยคำสุดท้ายสักกทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์เมืองที่พระวิษณุกรรมเป็นผู้สร้างซึ่งแน่นอนว่าเรากำลังพูดถึงสุทัศนนครซึ่งเป็นเมืองหลวงบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ของพระอินทร์นั่นเอง ดังนั้นจึงไม่เป็นที่แปลกใจว่าทำไมสถานที่สำคัญหลายๆแห่งวัดที่สร้างในสมัยแรกกรุงเรื่อยมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ 3 หลายๆวัดจึงเลือกพระอินทร์มาประดับไว้บนหน้าบันของอาคารเหล่านั้นแทนที่จะเป็นพระนารายณ์จริงๆกรณีเดียวกันเนี่ยเกิดกับวังด้วยนะฮะอย่างกรณีของพระที่นั่งในพระบรมมหาราชวังหลายหลายหลังหลายองค์ ก็มีหน้าบันเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเหมือนกันบางที่เขียนจิตรกรรมเล่าเรื่องประวัติพระอินทร์เลยนะฮะ แต่ถ้าเราพูดถึงวัดผมมีตัวอย่างให้ดูสัก2วัดวัดแรกทางด้านซ้ายคือหน้าบันของวัดปทุมคงคา นะครับขวามือคือหน้าบันของวัดสุทัศน์จะเห็นว่าทั้งสองวัด ต่างก็มีพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเป็นสัญลักษณ์ประจำหน้าบันทั้งคู่นะครับ และในกรณีของวัดสุทัศน์สำคัญยิ่งกว่านั้นอีกเพราะว่า แผนผังของวัดสุทัศน์เองเนี่ย จำลองเมืองและสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ของพระอินทร์มาด้วย นะครับ ถ้าใครเคยไปวัดสุทัศน์เนี่ยจะเห็นว่าอาคารหลักของวัดสุทัศน์คือพระวิหารหลวงใช่ไหมฮะ พระวิหารหลวงหลังใหญ่ประดิษฐานรูปของพระศรีศากยมุนี มีหน้าบันเป็นรูปพระอินทร์เปรียบเสมือนอาคารหลังนี้คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สอดคล้องกับชื่อของวัดวัดสุทัศน์เทพวรารามสุทัศน์หรือสุทัศนะเนี่ยเป็นชื่อเมืองหลวงของพระอินทร์อยู่แล้วนะฮะดังนั้นวัดเนี่ยกำลังสะท้อนความพระอินทร์ตั้งแต่ชื่อเลยเรื่อยมาถึงตัวอาคารนะครับจะเห็นว่าที่มุมเนี่ยจะมีวิหารเป็นเสมือนศาลาวิหารเล็กๆอยู่ที่มุมทั้ง4ซึ่งแน่นอนว่าเลข4เนี่ยเรากำลังพูดถึงทวีปทั้ง4นะครับ มีเจดีย์อยู่33องค์33เป็นตัวเลขสำคัญเพราะว่า33เนี่ยมีความหมายตรงกับคำว่าดาวดึงส์ นะครับดังนั้นเห็นไหมครับว่านี่แค่พื้นที่รอบพระวิหารหลวงเนี่ยก็กำลังแสดงให้เห็นถึงการพยายามสถาปนาพื้นที่บริเวณตรงนี้ เป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ผ่านการใช้สัญลักษณ์ต่างๆซึ่งไม่ใช่แค่ข้างนอกนะครับแม้แต่ข้างในเองก็ใช่เพราะจิตรกรรมฝาผนังภายในพระวิหารหลวงหลังเนี้ย บริเวณเสาจะเขียนภาพเรื่องราวที่เกี่ยวกับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เอาไว้ด้วยนะครับเกี่ยวกับไตรภูมิโลกสันฐานตามคัมภีร์ที่แต่งขึ้นก็คือคัมภีร์เตภูมิกถานะครับ ทีนี้มาดูองค์ประกอบส่วนอื่นกันบ้างโดยรอบพระวิหารหลวงจะมีระเบียงคดโดยรอบ ระเบียงคดนี้เปรียบเสมือนกำแพงจักรวาลซึ่งล้อมรอบเขาพระสุเมรุเอาไว้ นะครับ ทีนี้เราจะขาดอาคารหลังนี้ไปไม่ได้ก็คืออาคารด้านหลัง ก็คือพระอุโบสถของวัดสุทัศน์เทพวราราม หน้าบันของพระอุโบสถหลังนี้ไม่ใช่พระนารายณ์ไม่ใช่พระอินทร์ แต่หน้าบันด้านหน้าและด้านหลังเลือกหน้าบันที่เป็นรูปของพระอาทิตย์และพระจันทร์ พระอาทิตย์และพระจันทร์อยู่ด้านหน้าด้านหลังเปรียบเสมือนการโคจร ของพระอาทิตย์และพระจันทร์โดยรอบโลกของเราก็คือชมพูทวีป นะครับดังนั้นสถานะของพระอุโบสถซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเนี่ยเปรียบเสมือนชมพูทวีปนั่นเองเพราะชมพูทวีปตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกนะฮะ เห็นไหมครับว่าแค่วัดสุทัศน์วัดเดียวสะท้อนความเป็นกรุงเทพมหานครในคอนเซปต์แบบพระอินทร์แบบใหม่ไว้อย่างสมบูรณ์ในหลายๆประเด็นมากๆเลยเห็นไหมฮะ ซึ่งคอนเซปต์ความคิดของการเปลี่ยนเทพเจ้าจากพระนารายณ์เป็นพระอินทร์หรือจากเทพองค์หนึ่งไปยังเทพอีกองค์หนึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยโบราณอยู่แล้วกับกรณีอย่างในสมัยขอมโบราณอย่างเงี้ย ในระยะแรก กษัตริย์ของเขมรเปรียบเสมือนเป็นอวตารของพระศิวะ ต่อมาเมื่อกษัตริย์พระองค์หนึ่งพ่ายแพ้ต่อจาม กษัตริย์ที่อยู่ในรุ่นถัดมาจึงเปลี่ยนเทพเจ้าองค์สำคัญ จากพระศิวะเป็นพระนารายณ์ และเปลี่ยนตนเองเป็นอวตารของพระนารายณ์แทน พอแพ้จามอีกก็เปลี่ยนอีกจากพระนารายณ์เป็นพระพุทธเจ้าดังนั้นคอนเซปต์ของการเปลี่ยนเทพเจ้าประธานของเมืองของรัฐ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่มันเป็นคอนเซปต์ที่มีผูกมากับความคิดของความเป็นเมืองในอาเซียนในเอเชียของเราที่พยายามสร้างเมืองให้มีความเป็นศูนย์กลางของจักรวาลสถาปนาตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งพื้นที่โดยรอบ นะฮะ และยิ่งกรุงเทพมหานครของเราในระยะแรกเนี่ยเป็นเมืองเพิ่งสร้างใหม่ โอเคแม้ว่าเราจะมีกรุงศรีอยุธยาที่ยิ่งใหญ่อยู่ก่อนแล้วแต่ว่าเราต้องไม่ลืมว่ากรุงเทพมหานครนั้นเกิดทีหลัง เมืองที่เพิ่งสร้างใหม่เนี่ย เมื่อกษัตริย์พระองค์ใหม่ต้องการจะสถาปนาความผู้ยิ่งใหญ่ ให้เปรียบเสมือนกับกษัตริย์ในสมัยก่อนเนี่ย สิ่งที่ท่านทำได้นอกจากการจะสถาปนาเมืองในความเป็นเมืองอยุธยาสร้างวัดแบบอยุธยาแล้วเนี่ยยังต้องมีการสร้างเมืองเสริมสร้างบารมีเสริมสร้างสัญลักษณ์ต่างๆเข้าไปในเมือง เพื่อทำให้แม้ว่าจะเป็นเมืองที่สร้างใหม่แต่สถาปนาตัวเองให้ยิ่งใหญ่เปรียบดังเมืองในสมัยโบราณในสมัยก่อนสืบทอดอำนาจสืบทอดพลังอันเข้มแข็งจากอดีตแต่วิวัฒนาการขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งกลายเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่กว่านะครับก็ต้องอาจจะต้องบอกว่าเราโชคดีที่รัตนโกสินทร์เราไม่เคยพ่ายแพ้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพ่ายแพ้ขึ้นมาอีกเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเปลี่ยนเทพเจ้ากันอีกหรือเปล่า นะฮะ แต่เห็นไหมฮะ ผมถอดแค่2รหัส คือรหัสเรื่องของวัดในอยุธยากับวัดในกรุงเทพที่ใช้ชื่อเหมือนกันกับรหัสเรื่องของพระอินทร์กับพระนารายณ์ ในวัดวาอารามในกรุงเทพมหานครหรือแม้แต่ในต่างจังหวัดในภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ ในแต่ละวัดต่างก็มีรหัสของตัวเอง ผมยกตัวอย่างมาส่วนใหญ่เป็นวัดหลวงก็จริงแต่อย่าคิดว่าวัดราชไม่มีนะครับ ในทุกวัด ความคิดความอ่านของคนโบราณจะสะท้อนลงไปในสิ่งที่เขาสร้าง ในงานศิลปกรรมที่ผ่านมือของเขาเอง ดังนั้น วัดวารามต่างๆรวมถึงพระราชวังหรือวังต่างๆ เองเนี่ย ก็จะมีสัญลักษณ์เหล่านี้ซ่อนอยู่มากบ้าง น้อยบ้าง เห็นง่ายบ้าง เห็นยากบ้าง เพราะงั้นก็ถ้าใครมีโอกาสลองไปวัดไหนก็ตาม ลองค่อยๆพินิจพิจารณาดู ค่อยๆมองให้ลึก แล้วเราก็จะเห็นว่าในความธรรมดา ในความที่มีแค่โบสถ์วิหารเจดีย์พระพุทธรูปจิตรกรรมฝาผนังเนี่ย มันยังมีอะไรอื่นๆซ่อนอยู่อีกเยอะแยะมากมายเลย ก็คงขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ